พระจันทร์เคียงใจ เมื่อศาสการลงมาที่ห้องรับประทานอาหาร ก็ปรากฏว่าไม่มีใครนั่งอยู่ที่นั่นแล้ว สาวใช้สองสามคนที่รอปฏิบัติเธออยู่ที่นั่น รายงานว่า ธัญญาเดินทางไปเยี่ยมญาติที่ต่างรัฐตั้งแต่เช้ามืด ส่วนนายใหญ่ของบ้านอันมายานีตอนนี้กำลังออกไปตรวจเช็คสภาพรถด้วยตัวเอง นั่นทำให้หญิงสาว ลอบถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกที่เช้านี้ไม่ได้เจอหน้าอัสวาน เพราะเธอยังไม่อยากจะเห็นหน้าหรือปะทะคารมอะไรกับเขาในตอนนี้ ขอให้เธอตั้งตัวสักนิด เรียกพลังมาสักหน่อย แล้วต่อจากนั้นเธอจะเริ่มดำเนินการตามแผนของตนเองทันที หลังทานอาหารเสร็จครู่หนึ่ง แม่นมอริยะก็เดินยิ้มหวานเข้ามาหา พร้อมกับตะกร้าสานขนาดพอเหมาะที่บรรจุเครื่องดื่มเอาไว้ในกระติกขนาดย่อม กับอาหารทานเล่น 2-3 อย่าง เอาไว้ทานเผื่อหิวค่ะ เพราะกว่าจะถึงที่พักก็ไกลพอสมควร แม่นมสาวใหญ่พูดกับศาสการด้วยภาษาไทย โดยไม่ได้ใส่ใจกับชุดที่หญิงสาวเลือกมาสวมใส่ นั่นทำให้โซเฟียกับฟาริดาแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก แล้วที่นั่นมันเป็นที่ไหนล่ะคะ หญิงสาวถามด้วยความสงสัย มีคนบอกกับเธอว่าวันนี้ต้องเดินทางไปกับอัสวาน2คน แต่ยังไม่เห็นมีใครบอกกับเธอเลยว่า สถานที่แห่งนั้นมันคือที่ไหน เป็นความลับค่ะ เอาไว้คุณกระต่ายไปถึงก็จะรู้เอง ดิฉันบอกได้เพียงแต่ว่าเป็นที่พิเศษค่ะ คู่บ่าวสาวทุกคู่ในตระกูลอันไมอานี่จะใช้ที่นั่นเป็นที่ฉลองกัน2 ต่อ 2หลังวันวิวาห์รับรองเมื่อคุณไปถึง เห็นแล้วต้องชอบแน่ค่ะ แม่นมตอบพร้อมกับรอยยิ้มที่มีความหมายแฝงมากับคำพูดนั้นด้วย ไปเถอะค่ะ คุณอัศวานรอนานแล้ว อีกอย่างเดินทางสายเดี๋ยวแดดจะร้อนเกินนะคะ แม่นมอาริยะเข้ามาจูงมือศาสการให้ออกเดินตามนางมาที่หน้าคฤหาสน์ และเมื่อหญิงสาวเดินมาถึง ก็เห็นว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อคันใหม่เอี่ยม รุ่นที่มีสมรรถนะสุดยอดจอดรออยู่แล้ว พร้อมกับสารถีหน้าคมที่กำลังยืนตัวสูงเด่นเป็นสง่าอยู่ข้างๆรถ เดินทางปลอดภัยนะคะ สาวใหญ่หน้าตายิ้มแย้มกล่าวกับชายหนุ่ม คนที่นางเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก ขอบใจมากอาริยะ อัสวานเอ่ยขอบคุณนางแล้วเดินอ้อมมา หมายจะเปิดประตูให้กับเจ้าสาวของเขา แต่เห็นจะช้าเกินไปเพราะศาสการก้าวเท้าเร็วๆมาเปิดประตูซะเอง แล้วก็เข้าไปนั่งในรถหน้าตาเฉย ไม่สนอาการของคนที่จะแสดงความเป็นสุภาพบุรุษเลยสักนิด อัสวานส่ายหน้าเบาๆกับท่าทางของเธอ ก่อนจะเดินเข้ามานั่งในส่วนของคนขับ แล้วสตาร์ทรถขับออกจากคฤหาสน์ของตระกูลอันมายานี ตลอดระยะทางที่ขับรถออกจากคฤหาสน์ ตั้งแต่สองข้างทาง ยังเป็นตึกรามบ้านช่องทันสมัยของเมืองตาบิสจนกระทั่งภาพสองข้างถนนเริ่มเปลี่ยนมาเป็นแถบชานเมือง ชายหนุ่มก็ยังไม่ได้ยินเสียงจากคนข้างๆเลยแม้แต่คำเดียว นอกจากสีหน้าของอีกฝ่ายที่เริ่มจะแปลเปลี่ยนไป อัสวานเห็นว่าดวงหน้าใสของกระต่ายน้อยตอนนี้กำลังมีแววตื่นตระหนกและหวาดระแวงอย่างเห็นได้ชัด เธอสอดสายสายตามองไปรอบด้านตั้งแต่ตอนที่รถคันนี้ พาเธอออกห่างจากตัวเมืองมากขึ้นทุกทีและเข้าสู่พื้นที่ของทะเลทรายในที่สุด คงจะธรรมดาละนะไม่ว่าใคร ก็คงจะต้องมีความรู้สึกไม่ต่างจากศาสการนัก หากว่าคนนั้นเป็นคนที่ไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ในทะเลทรายมาก่อน ไม่เคยแม้แต่ย่างกรายเข้ามาในดินแดนอันเวิ้งว้างแต่กว้างใหญ่และมีมนต์ขลังเช่นทะเลทรายแห่งนี้ นี้เรากำลังจะไปไหน ในที่สุดศาสการก็เอ่ยถามขึ้นจนได้หลังจากที่นิ่งเงียบมานานสองนาน ก็ไปที่ฮันนีมูนของเราไง อัสวานจงใจตอบเสียแบบนี้เพราะต้องการเห็นปฏิกิริยาจากเธอซึ่งก็ได้ผลเพราะดวงหน้าใสนั้นหันขวับมามองจ้องเขาแบบเอาเรื่องทันที ทำไมต้องมากลางทะเลทรายแบบนี้เป็นคำถามที่มาพร้อมกับเสียงแข็งกระด้างจนคนฟังยังรู้สึกได้ เผื่อเอาไว้ไง หากเจ้าสาวดื้อรั้น จะได้หลบหนีไม่ได้ยังไงล่ะ ศาสการส่งเสียงออกมาในลำคอด้วยความไม่พอใจกับคำตอบที่ได้ยิน หญิงสาวยกมือขึ้นกอดอกและหันหน้าหนีชายหนุ่มไปเสียอีกทางเธอไม่ได้ยินดีเลยสักนิดกับการเดินทางในทะเลทรายเพื่อมาฮันนีมูนจอมปลอมนี่ อัสวานเองก็รู้ระหว่างเธอกับเขามันคือเรื่องจอมปลอม ไม่จำเป็นจะต้องมาฮันนีมูนในสถานที่พิเศษของตระกูลก็ได้เพราะสถานที่แห่งนี้มันควรจะเป็นที่ที่เขาพาพี่สาวของเธอมาถึงจะถูกศาสการคิดแต่ความคิดนั้นมันส่งผลมาถึงใบหน้าด้วย ดังนั้นในเวลานี้ใบหน้าสวยจึงบึ้งตึงยิ่งนักส่วนคนทำหน้าที่คนขับได้แต่ส่ายหน้าเบาๆ ทำไมเขาจะดูไม่ออกว่ากระต่ายน้อยมีความรู้สึกอย่างไร อัศวานนึกอยากบอกเธอนักว่าเขาไม่ได้มีส่วนในการบีบบังคับเธอให้ต้องมารับผิดชอบแทนศิศิราแบบนี้แต่ถึงจะอธิบายเช่นไรคนข้างๆนี่ก็คงจะไม่ยอมฟังอย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อทุกอย่างดำเนินมาเป็นเช่นนี้เขาก็เลยอยากจะให้เธอได้รับสิ่งดีๆและน่าประทับใจบ้างอย่างเช่นการพาเธอมาชมทะเลทรายที่แสนงดงามและน่าหลงไหลเพราะอย่างน้อยๆ ถึงศาสการจะรู้สึกอึดอัดรำคาญใจกับตำแหน่งภรรยาของนายอัสวานคนนี้ แต่เขาก็ยังอยากจะให้เธอได้จดจำบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาตั้งใจมอบให้กับเธอบ้าง แม้เพียงสักนิดก็ยังดี แต่ดูเหมือนว่าคนที่นั่งอยู่เคียงข้าง จะไม่คิดเช่นเดียวกัน หญิงสาวที่ทำให้หัวใจของเขาเกิดอาการแปลกๆ เอาแต่ทำหน้าบึ้ง หวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ราวกับกลัวว่าเขาจะพาเธอไปทำร้ายอย่างนั้นล่ะ และบางครั้งก็ยังทำท่าทางถอนหายใจ เหมือนกับว่ากลัดกลุ้มเสียเหลือเกินกับการที่จะต้องมาเป็นภรรยาของเขา จนอัสวานเองยังอดคิดไม่ได้ว่า ตัวเขามันดูน่ากลัวและโหดร้าย จนไม่น่าไว้วางใจขนาดนั้นเชียวหรือ และตำแหน่งภรรยาของนายอัสวาน แม้แต่เพียงในนาม ก็ทำให้กระต่ายน้อย อึดอัดขัดข้องใจมากเชียวหรือไร ลำบากใจมากเหรอ กับการรับตำแหน่งภรรยาของผม กระต่ายน้อย อัสวานถามเสียงอ่อนโยน จนคนฟังที่ตั้งท่าจะดื้อรั้น และเกเรกับเขาให้มาก ยังเกือบจะใจอ่อน ถ้าไม่รีบเรียกทิฐิและความโกรธขึ้นมาซะก่อน ก็ทุกคนบังคับฉันนี่ ศาสการตอบเสียงสะบัด ถ้าไม่เป็นเพราะว่าต้องมารับผิดชอบ เรื่องที่พี่สาวก่อเอาไว้ เธอคงไม่รู้สึกโกรธและชิงชังอัสวานขนาดนี้ ศาสการรู้สึกว่าเขาเอาเปรียบเธอ เขายังรักอยู่กับพี่สาวของเธอแท้ๆ แต่พออีกฝ่ายหายตัวไป แทนที่จะออกตามหา กลับยื่นข้อบังคับให้บิดามารดาของเธอ รับผิดชอบหาเจ้าสาวมาร่วมงานพิธีให้ได้ เรื่องทุกอย่างจึงตกมาอยู่ที่เธอ เพราะเขาทำทุกอย่างลงไปเพื่อรักษาหน้าและชื่อเสียงของตระกูลของตนเองที่เห็นว่ายิ่งใหญ่นัก แล้วเรื่องอะไรเธอจะต้องมาทนรับสภาพภรรยาแต่เพียงในนาม เพื่อช่วยอีกฝ่ายรักษาหน้าด้วย ยิ่งคิดก็ยิ่งเคืองแค้นคนข้างๆ จนแทบไม่อยากจะมองหน้า สุดท้ายศาสการ จึงเมินมองไปที่หน้าต่างด้านข้างตลอดเวลา ไม่ยอมหันมามองใบหน้าของชายหนุ่มเลยสักนิด ซึ่งอาการเช่นนั้นทำให้อัสวานรู้สึกอ่อนใจกับเธอนัก นานหลายชั่วโมงที่รถขับเคลื่อนมาท่ามกลางทะเลทรายอันเวิ้งว้าง และเมื่อดวงตะวันสีแดงดวงโตคล้อยต่ำลงไปมาก ศาสการก็เห็นแนวต้นปาล์มอยู่เบื้องหน้า ถึงจะไม่ใช่ลูกทะเลทรายเยี่ยงชายหนุ่มคนที่นั่งเคียงข้าง แต่หญิงสาวก็รู้ดีว่านี่คือโอเอซิส แหล่งน้ำที่ล้ำค่ายิ่งกลางทะเลทรายร้อนระอุผืนนี้ ที่พักของเราอยู่ที่นี่ อัสวานหันมาบอกกับหญิงสาวก่อนจะเร่งเครื่องยนต์ขับตะลุยขึ้นไปยังเนินทรายและขับผ่านดงไม้เขียวชอุ่มนั้นไปยังริมโอเอซิส ที่นั่นหญิงสาวเห็นว่ามีกระโจมหลังใหญ่ตั้งอยู่ริมแอ่งน้ำ มาเถอะคุณคงเหนื่อยมากแล้ว อัสวานก้าวลงจากรถในฝั่งของตนเอง ก่อนจะเดินอ้อมมายังฝั่งที่ศาสการนั่งอยู่แล้วยื่นมือไปหาเธอหวังจะพยุงให้เธอลงจากรถ ไม่ต้องฉันลงเองได้ หญิงสาวปฏิเสธเสียงเย็นก่อนจะก้าวลงจากรถด้วยตัวเอง ผู้หญิงแบบเธอนั้นไม่จำเป็นต้องให้เขามาแสดงท่าทางสุภาพบุรุษในแบบที่เคยแสดงกับพี่สาวของเธอเลยสักนิด เพราะการต้องจากบ้านไปร่ำเรียนอยู่ที่ต่างจังหวัดทำให้เธอพึ่งพาตัวเองมาโดยตลอดดังนั้นเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องรอให้เขามาช่วย ศาสการคิดเช่นนั้นโดยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกเช่นไร ที่เธอไม่ยอมแม้แต่ให้เขาจับมือ อัสวานหันไปหยิบสัมภาระอย่างตะกร้าอาหารเครื่องดื่มที่แม่นมอาริยะเตรียมมาไว้ให้ทานระหว่างทางก่อนจะหมุนกายเดินนำหน้าศาสการ ไปยังกระโจมหลังใหญ่นั้น ภายในกระโจมถูกตกแต่งเอาไว้อย่างดีจนไม่น่าเชื่อว่านี่คือที่พักกลางทะเลทรายเพราะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกพร้อมมูล ม่านปักลวดลายสวยงามหลายผืนนั้น ใช้เป็นที่กั้นห้องหับต่างๆส่วนแรกที่อัสวานพาศาสการเดินเข้ามาคือส่วนที่น่าจะเรียกได้ว่าห้องนั่งเล่นแสงสว่างเรื่อเรืองจากคบเพลิงตรงมุมห้องส่องให้เห็นว่าห้องนี้มีโต๊ะตัวเตี้ยตั้งอยู่รายล้อมรอบด้วยเบาะรองนั่งที่ปักลวดลายได้สวยไม่แพ้ผืนผ้าม่าน บนโต๊ะมีถาดที่จัดวางอาหารและผลไม้เอาไว้หลากหลายชนิดข้างๆกันมีคนโทสีเงินยวงบรรจุเครื่องดื่มตั้งอยู่ กลิ่นหอมอ่อนๆของกำยานลอยมากระทบจมูกศาสการสูดดมกลิ่นหอมนั้นด้วยความพึงพอใจ ก่อนจะเผลอยิ้มออกมาเมื่อรู้สึกว่า หลายสิ่งหลายอย่างรอบตัวดูจะสวยงามและน่าพึงพอใจไปเสียทั้งหมด นั่นทำให้ร่างสูงๆที่ยืนอยู่ไม่ห่างกันยิ้มออกมาเช่นกันผมหวังว่าคุณจะชอบที่นี่อัสวานเอ่ยขึ้นทำให้ศาสการกลับมาวางท่าปั้นปึ่งอีกครั้งหนึ่งถึงจะสวยแค่ไหนแต่ถ้าถูกบังคับให้มามันก็เหมือนคุกดีๆนี่แหละ หญิงสาวจ้องตาเขาด้วยแววตาแข็งกระด้างในขณะที่พูดเช่นนั้น ถูกบังคับหรือเต็มใจ มันอยู่ที่ใจเราคิดต่างหากกระต่ายน้อย อัสวานเอ่ยด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่มน่าฟัง หากแต่คนฟังไม่อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะฟังคำพูดของเขาเลยสักนิด คุณจะบอกว่าการที่บีบให้ฉันต้องมาแต่งงานกับคุณ นี่ไม่ใช่การบังคับอย่างนั้นหรออัสวาน ศาสการถามเขาด้วยความโกรธครึ่ง ไม่ใช่อย่างนั้นกระต่ายน้อยของผม เพียงแต่ผมอยากให้คุณอยู่ที่นี่ด้วยความสุข เก็บเกี่ยวแต่สิ่งดีๆที่นี่ เก็บเกี่ยวแต่สิ่งดีๆ ที่นี่อาจจะเป็นได้ทั้งสวรรค์หรือคุกแบบที่คุณพูด ก็ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณเท่านั้น อัสวานใช้มือแข็งแรงของเขาจับไหล่บางของเธอเอาไว้ แววตาที่ชายหนุ่มมองดวงหน้างดงามของศาสการอ่อนโยนไม่ผิดกับน้ำเสียงเลยแม้แต่น้อย แต่หญิงสาวกลับเบือนหน้าหนีแววตาอ่อนโยนนั้นเสีย พร้อมกับย้ำกับตัวเองว่า อัสวานทำทุกอย่างเพื่อรักษาหน้าตาและชื่อเสียงตระกูลอันยิ่งใหญ่ของเขาเท่านั้น นี่อาจเป็นเพียงเหตุผลเดียวที่ศาสการจะใช้เรียกสติให้กลับมาอยู่กับตัวเอง โดยที่จะไม่รู้สึกใดๆไปกับน้ำเสียงและแววตา รวมถึงการกระทำอันแสนอ่อนโยนของเขา เราจะต้องกลับบ้านกลับเมืองไทย ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราแต่แรก อย่าหวั่นไหวกับผู้ชายคนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเตรียมไว้เอาไว้ให้พี่การ์ตูน ไม่ได้เตรียมไว้เพื่อเธอกระต่าย แล้วเขาเป็นคนเจ้าชู้อย่างร้ายกาจ พอพี่การ์ตูนไม่กลับมา พอพี่การ์ตูนไม่อยู่ก็มาอ่อนโยนกับผู้หญิงอื่นแบบนี้ มันใช้ได้ที่ไหนกัน หญิงสาวหาสารพัดเหตุผลมาบอกกับตัวเอง กระต่ายน้อยโกรธผมมากเหรอ อีกครั้งที่เสียงอ่อนโยนนี้กำลังจะทำลายกำแพงของเธอ ศาสการจำต้องสร้างกำแพงให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม หญิงสาวจึงตวาดเขาเสียงแหว เมื่อไหร่คุณจะเลิกเรียกฉันว่ากระต่ายน้อยสักที ฉันไม่ชอบให้ใครมาเรียกแบบนี้ โดยเฉพาะคุณ เมื่อพูดออกไปเช่นนั้นศาสการก็แทบจะกลั้นหายใจ เพื่อรอฟังว่าชายหนุ่มจะตอบกลับมาเช่นไร หากแต่ไม่มีเสียงใดๆ เล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากรูปกระจับของเขา นอกจากเสียงถอนหายใจ ดี เหนื่อยหน่ายแล้วก็เอื้อมระอาฉันให้มากๆ นายจะได้ยอมหย่าจากฉันเร็วๆ หญิงสาวคิดในใจ ไปอาบน้ำเถอะกระต่าย คุณจะได้สบายตัวขึ้น อัสวานเอ่ยเสียงเรียบๆ ก่อนจะเดินนำหน้าศาสการมายังห้อง ซึ่งถูกตกแต่งให้เป็นห้องนอน ในห้องนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ เพราะกินพื้นที่ไปเกือบหมด ที่นอนนุ่มนั้นจัดวางหมอนเอาไว้หลายใบ กับผ้าห่มหนาลวดลายสวยงามที่วางเอาไว้ไม่ห่างกันแสงสลัวจากคบไฟกับผ้าม่านสีหวานทำให้ห้องนี้ดูอบอุ่นอ่อนหวานยังบอกไม่ถูก มุมห้องมีเสื้อผ้าของเขาและเธอจัดแขวนเอาไว้อย่างเป็นระเบียบคงจะเป็นฝีมือของคนงานที่มาจัดเตรียมเอาไว้ล่วงหน้านั่นเอง ห้องน้ำอยู่ทางนั้น อัสวานหยิบผ้าเช็ดตัวผืนหนาสีขาวสะอาดกับชุดนอนส่งมาให้เธอ ศาสการรับมาถือไว้แล้วมองตามทิศที่เขาชี้ให้ดู หญิงสาวแหวกผ้าม่านเดินเข้าไปในห้องที่เขาบอกว่าเป็นห้องน้ำ ในห้องนั้นมีถังไม้ขนาดใหญ่ซึ่งบรรจุน้ำเอาไว้เต็มเปี่ยม เทียนหอมที่สลักลายเป็นดอกไม้ถูกจุดลอยอยู่ในอ่างแก้วใบเล็ก กระจกขนาดกลางแขวนเอาไว้ที่มุมหนึ่งศาสการสังเกตสิ่งต่างๆด้วยความพึงพอใจ แทบอยากจะกระโจนลงไปอาบน้ำให้หายเหนียวตัวเลยทีเดียวหากแต่ยังติดใจตรงที่ห้องน้ำกับห้องอื่นๆในกระโจม มีเพียงผ้าม่านกั้นเอาไว้เท่านั้น ดูไม่น่าไว้ใจเลยสักนิด แล้วแบบนี้เธอจะไว้ใจในอัสวานจอมเจ้าชู้ได้อย่างไรกัน เมื่อคิดอย่างนั้นหญิงสาวจึงลอบแหวกผ้าม่านเพื่อแอบสังเกตดูว่าชายหนุ่มยืนอยู่ใกล้ๆหรือไม่และเมื่อไม่เห็นเขายืนอยู่แถวนั้นเธอจึงรู้สึกโล่งใจขึ้นมานิดหน่อยพร้อมกับบอกตัวเองว่าจะอาบน้ำให้เร็วที่สุดว่าแล้วหญิงสาวก็ปลดเปลื้องเสื้อเชิ้ต และกางเกงยีนออกจากร่างกายเพื่อลงไปแช่ในน้ำอุ่นสบายนั่นแต่พอได้ลงไปสัมผัสน้ำเท่านั้น ความคิดที่ว่าจะอาบเพียงแค่แป๊บเดียวกลับมาลายหายไปจนหมด เพราะน้ำนั้นอุ่นสบายเหลือเกินสุดท้ายศาสการก็ใช้เวลาอยู่ในน้ำกรุ่นกลิ่นหอมเป็นเวลานาน ดูเหมือนว่านี่จะเป็นช่วงเวลาเดียวที่เธอรู้สึกผ่อนคลาย ไม่กังวลถึงเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเธอในเวลาต่อไปณดินแดนแห่งนี้ รวมถึงลืมไปว่า ตัวเองตั้งใจจะโกรธคนตัวโตที่อยู่ข้างนอกนั้นด้วย ครู่หนึ่งศาสการก็รู้สึกตัวได้ว่าเธอใช้เวลานานเกินไปแล้วความหวาดระแวงคนข้างนอกนั่นกลับมาอีกครั้งจึงรีบขึ้นจากอ่างอาบน้ำทันที หญิงสาวใช้ผ้าขนหนูซับตัวก่อนจะคว้าชุดนอนที่เป็นผ้านุ่มเนื้อดีมาใส่ ในขณะนั้นเองก็หันไปเห็นว่ามีผ้าม่านอีกผืนหนึ่งแขวนเอาไว้เหมือนจะสามารถเปิดออกสู่ด้านนอกได้และเมื่อหญิงสาวลองแหวกผ้าม่านผืนนั้นก็เป็นจริงอย่างที่เธอคิดเพราะสิ่งที่เธอเห็นคือคบเพลิงขนาดเล็กที่ถูกปักเรียงรายไปตามทางมุ่งตรงสู่โอเอซิส ศาสการสาวเท้าก้าวเดินไปตามทางนั้นจนกระทั่งถึงแอ่งน้ำที่กำลังส่องประกายสะท้อนแสงสีเงินยวงของพระจันทร์เต็มดวงในคืนนี้ ผืนน้ำที่เป็นประกายระยิบระยับนั้น สวยงามจนศาสการอดใจไว้ไม่อยู่ หญิงสาวจึงเดินไปยังริมน้ำหมายจะลองไปสัมผัสกับน้ำในโอเอซิสยามค่ำคืน ว่ามันมีอุณหภูมิอุ่นเพียงใด หลังจากที่เคยได้ยินมาว่าถึงแม้อากาศกลางคืนในทะเลทรายจะเหน็บหนาวเพียงใดก็ตาม แต่น้ำในโอเอซิสนั้นกลับยิ่งอุ่น ยังไม่ทันที่เท้าของเธอจะพาไปถึงริมน้ำ สิ่งผิดปกติบางอย่าง ที่แสงนวลของดวงจันทร์สาดส่องมากระทบ บวกกับเสียงที่ดังแว่วมา ก็ทำให้ศาสการหยุดชะงักเท้าทันที เบื้องหน้าของหญิงสาวนั้นคืองูพิษทะเลทรายชนิดหนึ่งที่กำลังตั้งท่าพร้อมจะจู่โจมเธอทันทีหากเธอขยับกายแม้เพียงนิด หญิงสาวตกใจนัก ทำอะไรไม่ถูกเข่าอ่อนจนแทบจะทรุดลงไปกองกับผืนทรายซึ่งในเวลานี้คนเดียวที่เธอจะพึ่งพา และขอความช่วยเหลือจากเขาได้ก็คือคนที่อยู่ในกระโจมนั่นเอง นาทีนี้ศาสการยอมลดทิฐิและความเกลียดชังทั้งหมดทิ้งไป หญิงสาวร้องตะโกนเรียกเขาจนสุดเสียง อัสวานช่วยด้วย ชั่วเสี้ยววินาทีที่สิ้นเสียงร่างสูงก็ปราดออกมาจากกระโจม แล้วก้าวเท้าเข้ามายืนห่างจากเธอเพียงไม่กี่ก้าว กับท่าทางของหญิงสาวที่เขาเห็นชายหนุ่มก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น กระต่ายน้อยของเขายืนนิ่งอยู่กับที่ไม่กล้าแม้แต่จะหันมามองเขา ดังนั้น สิ่งที่ทำให้เธอเป็นเช่นนี้ คงจะไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากเจ้าสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เกล็ดของมันกำลังสะท้อนวาววับกับแสงจันทร์นั่นเอง อัสวานคว้ามีดพกที่เขาพกติดกายอยู่เสมอ ยามออกมาเที่ยวรอนแรมกลางทะเลทรายชายหนุ่มกระชับมีดเอาไว้ในมือก่อนจะร้องบอกหญิงสาว กระต่ายน้อยไม่ต้องกลัว อยู่เฉยๆ เมื่อจบประโยคมีดก็พุ่งแหวกอากาศไปตัดคองูพิษพอดี ทันทีที่เจ้าอสรพิษแห่งทะเลทรายสิ้นชีวิต ร่างบางก็ทรุดฮวบลงนั่งกับพื้นทรายแบบคนหมดเรี่ยวหมดแรง อัสวานปลาดเข้ามาถึงตัวหญิงสาวก่อนจะคว้าเธอมาไว้ในอ้อมกอดคนที่เคยเกเรตอนนี้ตัวสั่นเทาด้วยความตื่นตระหนกจนชายหนุ่มต้องกอดปลอบขวัญและลูบหลังของเธอเป็นการปลอบโยนเพื่อให้คลายจากความหวาดกลัว คุณไม่เป็นอะไรนะกระต่ายน้อยบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ศาสการส่ายหน้า 2-3 ครั้งเป็นคำตอบเพราะเขา เพราะยังไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะพูด ถ้าหากว่าคืนนี้พระจันทร์ไม่ส่องแสงสว่าง เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น บางทีเธออาจจะไม่ทันได้ร้องตะโกนซะด้วยซ้ำ คุณไม่ควรออกมาข้างนอกแบบนี้ ประโยคนี้เหมือนจะตำหนิ แต่น้ำเสียงนั้นกลับตรงกันข้าม เพราะมีวี่แววของความเป็นห่วง เจือปนมาอย่างมากมาย ฉันเห็นแสงไฟจากคบเพลิงพวกนี้ก็เลยออกมาดู ไม่คิดว่ามันจะเจองูนี่นา ศาสการบอกกับเขาว่าเพราะเหตุใดเธอถึงเดินออกมาที่ริมโอเอซิสแห่งนี้ ความจริงเจ้าพวกนี้ไม่ค่อยมีมากหรอก แต่ถ้าจะให้ดีควรปลอดภัยเอาไว้ก่อน ด้วยการอยู่แต่ในกระโจม เพราะเรามีสมุนไพรโรยเอาไว้รอบๆ เพื่อป้องกันไม่ให้งูหรือสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ เข้าไปในกระโจมได้ คุณเดินไหวไหม ไหวค่ะ ศาสการรีบตอบ เพราะไม่อยากให้อัศวานต้องมาช่วยพยุง หรือทำอะไรมากกว่านั้น ลำพังแค่เขาเข้ามากอดปลอบขวัญเธอก็มากเกินไปแล้ว อีกทั้งสภาพของเธอในตอนนี้ก็ไม่อยากใกล้ชิดกับเขามากนัก ด้วยว่าชุดนอนที่เธอสวมใส่อยู่นี้ไม่ค่อยจะมิดชิด หญิงสาวเบี่ยงกายออกจากวงแขนของชายหนุ่ม แล้วพยายามที่จะยืนด้วยตัวเอง แต่ดูเหมือนอาการของแข้งขาจะไม่ฟังคำสั่งของเจ้าของเลยสักนิด จากที่ตั้งใจจะเดินกลับที่พักเอง เพียงแค่ยืนขึ้น ศาสการก็เซเสียหลัก จนคนตัวโตต้องเข้ามาประคองเอาไว้อีกครั้ง ผมพาคุณกลับกระโจมเองดีกว่า พูดจบอัศวานก็คว้าร่างบานมาไว้ในวงแขน แล้วออกแรงอุ้มจนตัวลอย โดยที่ศาสการไม่มีสิทธิ์ร้องท้วงเลยสักนิด อีกทั้งตอนนี้หญิงสาว รู้สึกว่าหัวใจ กำลังเต้นโครมครามด้วยความรู้สึกแปลกๆ ที่หาคำมาอธิบายไม่ได้ ซ้ำจะร้องสั่งห้ามอาการนี้ไม่ให้เกิดขึ้น เธอก็ทำไม่ได้เช่นกัน เช่นเดียวกับเจ้าของวงแขน อัศวานเองก็รู้สึกว่าหัวใจของเขานั้นมันเต้นในจังหวะที่แปลกไปจากเดิม ชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขาในยามใกล้ชิดกับศิศิราเลยด้วยซ้ำ ระหว่างทางที่เดินกลับกระโจมนั้น ศาสการรู้สึกว่าช่างเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเหลือเกิน เธอไม่อยากอยู่ใกล้ชิดกับชายหนุ่มเช่นนี้สักนิด บอกไม่ถูกว่าทำไม รู้แต่ว่าเธอทำหน้าไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะต้องทำหน้าบึ้ง ทำหน้าโกรธ หรือทำหน้าอย่างไรดี เพราะนี่เป็นอีกครั้งที่ต้องมาอยู่ใกล้ชิดกับอัสวาน โดยที่เธอหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันยังเป็นการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ชาย ที่เธอบอกกับตัวเองเอาไว้ตลอดเวลาว่า เขาเป็นคนเจ้าชู้ไร้กาจและเห็นแก่ตัว แต่เมื่อเขารีบวิ่งมาช่วยเหลือเธอในทันทีที่ได้ยินเสียงเรียกเช่นนี้ ศาสการก็ไม่รู้ว่าควรจะโกรธหรือเกลียดเขาต่อไปอีกไหม ส่วนอัสวานชายหนุ่มกำลังบอกกับตัวเองอย่างหนักว่าหญิงสาวในอ้อมกอดคือน้องสาวของคนที่เขาเคยรัก เธอเกลียดชังและไม่ได้อยากอยู่ใกล้ชิดกับเขาแม้แต่นิด อัสวานพยายามอย่างยิ่งที่จะบอกกับตัวเองว่าที่หัวใจตนเองเต้นในจังหวะที่แปลกไปนั้นเป็นเพราะเขาตกใจที่เห็นเธอได้รับอันตรายต่างหาก ไม่ได้เป็นเพราะรู้สึกหวั่นไหวกับร่างบางในอ้อมกอดเลยสักนิด อีกอย่าง หากรู้สึกใดๆกับเธอมากกว่านั้น เขาจะกลายเป็นคนเจ้าชู้หลายใจทันที เพราะก่อนหน้านี้ซีซิราต่างหากคือผู้หญิงที่เขารัก ไม่ใช่คนในอ้อมกอดนี่ และเพราะต่างฝ่ายต่างมีเรื่องให้ต้องครุ่นคิดอยู่ในใจ ดังนั้นระยะทางจากริมโอเอซิสมาถึงกระโจม จึงดูยาวไกลนักในความรู้สึกของทั้งคู่ อัสวานพาศาสการมาที่ห้องนั่งเล่น เพราะเห็นว่าหญิงสาวยังไม่ได้กินอะไรเลยมาตลอดวัน แม้กระทั่งของว่างที่แม่นมอาริยะเตรียมมาให้เธอก็ไม่ได้แตะต้องเลยสักนิด กินอะไรสักหน่อยนะคุณ คุณไม่ได้กินอะไรมาเลยทั้งวัน ชายหนุ่มจัดการหยิบอาหาร วางลงในจานเงินตรงหน้าหญิงสาว แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะขวัญเสียไม่หาย เพราะเธอเอาแต่มองอาหารตรงหน้าโดยไม่ยอมหยิบขึ้นมากินเลยสักคำ ฉันไม่หิว หรือว่าคุณไม่คุ้นกับอาหารที่มีเครื่องเทศกลิ่นแรง คำถามแสดงถึงความห่วงใยของอัสวาน แต่หญิงสาวก็ส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่อยากกิน ฉันอยากนอนมากกว่า พูดจบศาสการก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินแยกไปนอนซะอย่างนั้น ทำให้คนพยายามเอาใจอย่างถึงที่สุด ได้แต่ถอนหายใจออกมา จะมีวิธีการไหนบ้างน้อที่จะทำให้กระต่ายน้อย ยอมพูดจาดีๆกับเขาสักครั้ง เขาพยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว ที่จะให้เธอรู้สึกดีๆ กับการมาเที่ยวในครั้งนี้บ้าง แต่ดูเหมือนกระต่ายน้อย จะไม่ยอมเปิดใจรับในสิ่งที่เขามอบให้เลยสักนิด <sighs> ชายหนุ่มทอดถอนหายใจออกมากับความดื้อดึงของคนที่เพิ่งลุกจากไป แต่เอาเถอะ ไหนๆก็ตั้งใจแล้ว ว่าจะทำให้เธอรู้สึกดีให้ได้ ดังนั้นอัสวานจึงสลัดความคิดอ่อนอกอ่อนใจกับความดื้อดึงของหญิงสาวไปเสีย ด้วยคิดว่าเวลานี้มีเพียงเขากับกระต่ายน้อยสองคนเท่านั้น เขาก็น่าจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ และมีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ว่าแล้วอัสวานก็ลุกขึ้นแล้วเดินมาหยุดที่หน้าผ้าม่านผืนใหญ่ที่กั้นแบ่งเขตห้องนอนเอาไว้ จะเป็นการลำบากไหมถ้าพรุ่งนี้คุณจะตื่นเช้าสักนิด ผมมีสิ่งอยากพาคุณไปดู ชายหนุ่มร้องถามแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับมา อัสวานรอเวลาอยู่ครู่หนึ่งก็เอ่ยกับหญิงสาว คุณไม่ปฏิเสธผมถือว่าคุณตกลงนะกระต่ายน้อย ถ้าอย่างนั้นหลับฝันดี พูดจบอัสวานก็เดินเลี่ยงมายังห้องที่ใช้เป็นห้องทานอาหารเมื่อครู่ จากนั้นชายหนุ่มก็จัดการปรับพื้นที่สมัย ให้ห้องนี้เป็นห้องนอนของเขา จะว่าไปแล้วอัสวานเห็นว่ากระโจมหลังใหญ่ที่ท่านย่าจัดเตรียมให้เป็นสถานที่ฮันนีมูนในครั้งนี้มันออกจะใหญ่โตและกว้างขวางเกินไปด้วยซ้ำตัวเขาเองเคยออกมารอนแรมกลางทะเลทรายกับพ่อและเพื่อนๆนับครั้งไม่ถ้วนทุกครั้งก็นอนเต็นท์กันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเขาเองก็ไม่เห็นว่าลำบากตรงไหนแต่เมื่อนึกถึงใบหน้าใสๆของคนที่นอนอยู่อีกห้องนั้นชายหนุ่มก็คิดว่าหากทำเหมือนปกติ กระต่ายน้อยจอมดื้อรั้นคนนั้นอาจจะโวยวายเอาได้ หากให้เธอมานอนร่วมเต็นท์เดียวกับเขาแต่ถึงอย่างนั้นอาสวานก็ยังแอบหวังว่าบางทีธรรมชาติที่น่าหลงไหลของทะเลทราย อาจจะทำให้กระต่ายน้อยเลิกอาการตั้งแง่งอและดื้อรั้นก็เป็นได้ชายหนุ่มไม่ได้รู้เลยสักนิดว่าสิ่งที่มีผลกระทบกับกระต่ายน้อยของเขานั้น ไม่ใช่ธรรมชาติอันแสนงามของทะเลทราย หากแต่เป็นอ้อมกอดของเขาเองนั่นแหละ ที่สร้างความรู้สึกบางอย่างกับสัสการเขาแล้ว